ก็เสนอราคาเช่าไป แล้วก็ค่าเช่าค่ามัดจำก็ตาม process ของการเช่ารถปกติ
ของเราที่เช่านี่ราคาเท่าไหร่
ของหนูที่เช่า 40,000
เขามีการวางเงินมัดจำอะไรด้วยไหม
วางครบค่ะ ไม่มีปัญหาด้านการเงินเลย เขาเช่ากับบริษัทที่เป็นหมด2คันค่ะ
เอากวาดไปก่อนกวาดไปก่อนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนกวาดไปก่อนขอกวาดก่อน
พอดีรถของบริษัท
ทางน้ำทางนู้นเปล่า
GPS
นู่นน่ะ
แล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์
พอมาจับแล้วก็พอดีสัญญาณ GPS มันหายของบริษัทเช่าบริษัทหนึ่ง พอหายปุ๊บเขาก็มาดูปรากฏว่ารถคันนี้มันจอดอยู่ที่เต็นท์แล้วมีการขยับป้ายทะเบียนก็เลยพฤติการน่าสงสัยก็เลย แจ้งเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ติดต่อรวบตัวพอรวบตัวขยายผลก็ฟังว่าเขาทำอย่างนี้ต่อไปก็เลยเราก็ ตัวผู้เช่าตัวนี้เขาไม่ได้สนใจว่าใครจะตามเจอไม่ตามเจอ ผู้ บริษัทก็ไม่ได้สนใจที่จะมาตามเพราะว่าไอ้คนเนี้ยยังจ่ายค่าเช่าอยู่
ผู้บังคับบัญชาพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการรายงานผลการจับกุมคดีสำคัญอีกคดีหนึ่งนะครับ ซึ่งมีผู้กระทำความผิดนั้น มีพฤติการที่ ปลอมแปลงเอกสาร มีการกระทำความผิด หลายครั้ง หลายกรรมต่างกันนะครับหลายท้องที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจเราได้ออกสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน จนกระทั่งสามารถ ให้ศาลอนุมัติออกหมายจับ
บัญชาการตำรวจนครบาลท่านผู้บังคับบัญชาสื่อมวลชนและประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับผมพันตำรวจโทพิภพสุขกำ รองผู้กำกับการสืบสวนสน.ทุ่งสองห้อง ครับขอ รายงานผลการจับกุมคดีสำคัญนะครับ สืบ พลตำรวจโทศรีวรารังสิพามนกุลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและกองบังคับการตำรวจนครบาล2นำโดยท่านพลตำรวจตรี ก่อเกียรติวงศ์สุเมธนะครับ สั่งการให้เจ้าที่ตำรวจสารสิทธิ์หรือเอกสารที่ราชการออกให้ ร่วมกันฉ้อโกงและรับของโจร โดยมีผลการจับกุมผู้ต้องหา 2 คน คือ 1 นางสาวประพินดาหรือปอชัยสาธิตพรอายุ 32 ปี อยู่ที่ 409/1 ถนนรองเมืองแขวงรองเมืองเขตปทุมวันกรุงเทพนะตามหมายจับศาลอาญาที่ 1478/2558 ลงวันที่ 5 สิงหาคม 2558 ที่เจ้าของรถมอบให้ไว้ประจำรถนะครับเอาไปทำสำเนาบัตรจำตัวประชาชนปลอมให้มีข้อมูลตรงกับข้อมูลของเจ้าของรถที่ปรากฏเต็นท์รถต่างๆนะว่าเป็นรถของตัวเองนะไปทำการขายฝากนะทางเจ้าของเต็นท์หลงเชื่อก็รับ ขายรับซื้อทรานสปอร์ตนะผู้ให้เช่ารถรายหนึ่งนะครับตรวจพบว่ารถยนต์ที่ตัวเองให้ผู้ต้องหา เช่าไปนั้นนะ จอดนะดูจาก GPS แล้วพบว่า ผิดปกตินะครับสัญญาณ GPS หายไป ก็เลยไปตรวจสอบในตำแหน่งสุดท้ายที่ GPS ของตัวเองปรากฏนะก็ปรากฏว่ารถคันที่ให้เช่านะที่ให้ผู้ต้องหาเช่ามา ไปจอดอยู่ในเต็นท์รถ แห่งหนึ่งนะครับในเขตสน.ทุ่งสองห้อง ตำรวจกองปราบปรามนะครับเข้านำหมายจับทำการจับกุมผู้ต้องหา ทั้งสองไว้ได้ขณะนำรถยนต์นะฮะ ของบริษัทเฟรลี่พร็อพเพอร์ตี้นะที่เช่ามาจากหัวหินนะครับกำลังนำไปขายฝากอีกคันเป็นคันที่2นะครับก็ เจ้าที่ตำรวจก็จับกุมผู้ต้องหา ดำเนินคดีได้พร้อมของกลางนะครับเป็น รถยนต์ของบริษัทเฟรลี่นะครับ Honda Jazz หมายเลขทะเบียนกไก่งงู4917นะจำนวน1คันพร้อม สำเนารายการจดทะเบียนรถยนต์นะฮะและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนปลอม ที่ผู้หาทำปลอม รายการของผู้มีชื่อครอบครองรถคันดังกล่าวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี จากการ
เดี๋ยวชี้รถ เราไหนลองชี้ได้คนไหนที่ทำอ่ะ คนนี้อ่ะที่เข้าไปเช่าอ่ะ ชี้นะ ชี้ใกล้ๆเลยครับ ไอ้หนูเงยหน้าขึ้นมา ไหนเล่าให้ฟังนี่ยังไงคราวนี้เขาพฤติกรรมเขาไปติดต่อยังไง
ก็แจ้งติดต่อเช่ารถอะค่ะเป็นรายปีทางบริษัท แล้วก็แจ้งว่าประกอบธุรกิจ ส่วนตัว ซึ่งปกติบริษัทเราก็ตรวจสอบอยู่แล้วเป็นทะเบียนบ้านแล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็ยื่นเป็นทางด้านของตัวสำเนา bank statement ทางการเงินนะคะ แล้วก็แจ้งที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าไปแล้วก็เกิดเรื่องทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือแจ้งกับ
คันที่ตัวเองเอามาขายเนี่ยส่วนหนึ่งใช่ไหมเป็นค่าเช่าอาจจะเป็นรายเดือนหรือรายวันก็แล้วแต่เขาจะเช่ามาบางทีก็เช่าเป็นรายวันแต่7 วัน 15 วันเนี่ยหรือเดือนหนึ่งอย่างเมื่อกี้ปีนึงเนี่ยบางทีก็เช่ายาวปีนึงก็ต้องจ่ายใช่ไหม ตัวเองก็จะได้เหลือเงินอย่างเอาไปขายฝากอะรถเป็นแสนบางทีไปขายฝากได้แค่แสนกว่ารถเกือบล้านได้150,000เอาไปจ่ายแล้วตัวเองอาจจะเหลือสัก100,000พอ100,000เอามาใช้จ่าย เสร็จถึงเวลา ครบกำหนดเช่ารถต้องเอารถไปคืนใช่ไหมก็ต้องไปไถ่รถออกมาเอาเงินที่ไหนไถ่ ไม่มีก็ไปทำคันที่สอง ทำกับคันที่สองในลักษณะเดียวกันเพื่อได้เงินมาแล้วก็เอามาโปะให้รถคันแรกไถ่ออกมาก่อน ใช่ไหมครับตัวเองก็จะเหลือเงินเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่มาก 20,000 30,000 50,000อะไรแล้วแต่ราคารถที่เขาไปขาย นะอย่างรถหรูๆใหม่ๆก็อาจจะขายได้ราคาหน่อยก็จะเหลือเยอะหน่อย
เขาเลือกรถประเภทรถแบบไหน
ก็ทั้งเนี่ยรถเก๋งรถ SUV อะไรพวกเนี้ยครับ
ไม่ระบุยี่ห้อใช่ไหม
ไม่ระบุฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น เนี่ย
รถรุ่นเล็ก
ยี่ห้อตลาดที่เช่ากัน
รถรุ่นเล็ก
และ
โตโยต้า Vios Camry แล้วแต่บางทีก็เป็นรถผู้บริหารก็จะดีหน่อย Honda Accord เงี้ยหรือ Pajero CRV
แล้วไอ้เต็นท์รถที่พบอยู่ทุ่งสองห้องนี่ชื่อเต็นท์อะไรอ่ะ
เป็นเต็นท์ไม่มีชื่อนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ประกอบธุรกิจแบบ อะไรใหญ่คือ
ส่วนมากเขาจะเลือกกลุ่ม ไอ้บริษัท
น้ำมันก็เตือนอยู่ดีอ่ะอันนี้ลืมแกะ